อะไรนะลูก เปิดรอหรือยัง ชื่อว่าเพลงอะไรนะสัตว์ชนิดนี้ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรคะเพลงที่เราจะเต้นต่อไปนี้ในหน้า37มันคือตัวอะไรคะ
คุณครูขาเล่มไหนคะ
หนังสือเรียนค่ะวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะลูก
แมงมุม
เจอหรือยังคะเราจะได้สอนกันแล้วนะ หนังสือเรียนลูกหนังสือเรียนเปิดหน้า37ค่ะ
คุณครูค่ะของไปปัสสาวะ
เปิดแล้วค่ะ
ตอนนี้นักเรียนฟังก่อนอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งเปิดไมค์นะ คราวนี้เดี๋ยวครูอ้อยจะถามก่อนว่า เพลงที่ให้เปิดดูในหน้า37เนี่ยมันคือสัตว์ชนิดอะไรคะมีชื่อว่า
แมงมุม
ค่ะ
แมงมุมนักเรียนตอบครูอ้อยได้ไหมว่า
แมงมุมค่ะ
เนี่ย มีกี่ขา
แมงมุมครับ
มีกี่ขา
ของขวัญแมงมุมครับ
ครูอ้อยถามใหม่แล้วแมงมุมมีกี่ขา
ด้วยใกล้บ้านนี่ญาติเมื่อเช้ามากี่คัน
แมงมุมมีแปดขา
อ๋อ8ขา
มีแปดขาครับ
เดี๋ยวจะมีการทำท่าเรียนแบบแมงมุมด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวครูอ้อยนะคะจะให้นักเรียนฝึกอ่านทีละหนึ่งคน ครูเรียกใครน้องค่อยเปิดไมค์โอเคนะใครที่ครูยังไม่ได้เรียกชื่ออย่าเพิ่งเปิดไมค์นะแต่อ่านเองได้โดยไม่ต้องเปิดไมค์ไม่ว่า อันแรกเลย ธรรมนิตก็ได้ค่ะ
ไหวไม่ต้องตั้ง
ลูกสาว โอเค บรรทัดที่หนึ่งนะลูกบรรทัดที่หนึ่งนะคะคนเก่งน้องอ่านบรรทัดแรกให้ครูอ้อยฟังหน่อยแมงอะไรคะลูก
ครูครับวิชาอะไร ครูครับวิชาอะไรครับ
ครูอ้อยไม่ได้ยินเสียงเลย
แมง
แมงมุมลายตัวนั้น
มุมอะไรตัวนั้น
ฉันเห็นมัน
มัน
โอเค เอาใหม่นะเอาใหม่นะ แมงมุมลายตัวนั้น อ่านตามครูอ้อยลูก
ตัวนั้น
ฉันเห็นมันสมซานเหลือทน
แมงมุมอะไรตัวนั้น ฉันเห็นมันสนซาเหลือทน
โอเคปิดไมค์ได้มีคนพูดแทรกนะ
ฉันถึงได้ไหว้พระอ้อนวอนมา
ของพรชนก เปิดไมค์ตลอดเลยทางงานครูอ้อยให้น้องอ่านเลยค่ะบรรทัดที่สองค่ะลูก
รอแป๊บเดียวอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวบอกคุณครูก่อนแป๊บนึงคุณแม่ไปเอาอยู่
พรชนกลูก
เอาให้ไปเอาให้
อ่านตามครูอ้อยนะอ่านตามครูอ้อยก่อนนะคะคนเก่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียว อย่าร้องอย่าร้องแม่งร้องแม่งร้องแป๊บนึงแป๊บนึงบอกคุณครูก่อนรอแป๊บนึง
นะ โอ้เก่งเลยค่ะอ่านตามครูอ้อยโอเคอ่านตามครูอ้อย
เห็นแบบผลการไม่สนใจตัวเองรู้ป่ะ
วันหนึ่งมันถูกฝนไหนพูดตามครูอ้อยเลย วันหนึ่ง
พูดตามดิพูดตามเขาสิ
ตามครูอ้อยได้เลยลูกวันหนึ่ง
พูดชัดๆสิ กูจะ
วันหนึ่ง
เก่งมันถูกฝน
มันถูกฝน
ดังๆดิคุณครูไม่ได้ยิน
วักหนึ่งนะไหลหล่น
ดังหน่อย
ไหลหล่น
ดังๆ
จากบนหลังคา
จากบนหลังคา
เก่งมากโอเคโอเคปิดไมค์ได้คนต่อไปพิญญาพัฒน์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน้าไหนหน้าไหน
พิญญาพัฒน์ เปิดไมค์เลยลูกบรรทัดที่ 3 ค่ะ
เอาเล่มไหนหน้าไหนเร็วเล่มไหน
น้องอ่านให้ครูฟังหน่อยเร็วพระ
ไปมันนี่ เล่มไหนแบบ
อาทิตย์
พระอาทิตย์ส่องแสง
แสง ค่ะฝน
ว่าซื้อไปทางไหนบอกว่า
สะกดได้ไหม ฝนแห้ง
ฝนแห้ง
เหือด
เหือด
ไปลับตา
ไปหลับตา
โอเค
ลับ
ค่ะปิดไมค์ได้โอเคต่อไป
ตา
ขอเป็นธนกฤต
หน้าไหนลูก นี่เหรอ
เปิดในหนังสือเรียนหน้า37นะคะ
อันที่เจ็ด
ธนกฤตเปิดไมค์ให้ครูอ้อยหน่อยลูกธนกฤตครับธนกฤตเปิดไมค์ให้ครูอ้อยหน่อย
ครับครับ
โอเคบรรทัดที่4อ่านให้ครูอ้อยฟังหน่อยค่ะมันอะไรลูก มันรีบอะไรคะ อ่านตามครูอ้อยมันรีบไต่ขึ้นฝา
นี่เยอะอันนี้ อันนี้
อ่านตามครูอ้อยเลย
มันรีบไต่ขึ้นฟ้า
น้องเปิดวิดีโอเลยค่ะลูกครูอ้อยจะได้รู้
หน้าที่ถ่ายนะครับ
เอาใหม่นะมันรีบไต่ขึ้นฝา
มันรีบไต่ขึ้น
น้องปิดไมค์ทำไม ธนวัน
นี่
เก่งเปิด
ใน
ฝา
ไมค์หน่อยอ่านโชว์เพื่อนหน่อยบรรทัดสุดท้ายแล้วเร็วเดี๋ยวเราจะได้มาฝึกร้องเพลงบรรทัดที่ 4 มันอะไรคะลูก
แมงมุม หันหลังเนี่ย หันหลังมา
ขึ้นฝาหันหลังมาทำตาลูกวาว
ทำตาลุกวาว
โอเค โอเคอาธนมนปิดเสียงได้โอเคกุลนิดปิดเสียงด้วยลูก ครูอ้อยจะมาต่อเพลงทีละหนึ่งวรรค
อะไร
ก่อนที่เราจะไปฟังเพลง
เออรู้แล้ว
เดี๋ยวจะมีต่อท่าแมงมุมไต่ขึ้นไปด้วยเฮ้ยเราจะมีแมงมุม
2 โมงครึ่ง
เอามุมเนี้ย
ไต่ใย
วันเดย์
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วนะ เราจะเป็นสไปเดอร์แมน
อืม
ขึ้นมาแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนนะคะสไปเดอร์แมนเราก็มานะคะ
บ๊ายบายนะมืดเลย
เดี๋ยวฟังครูอ้อยกันนะฟังครูอ้อยกันนะ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
เอาไหม ลองดู
อ่ะน้องไม่ต้องเปิดไมค์น้องร้องเองก่อนยังไม่ต้องเปิดไมค์พร้อมกันนะ
ตัวนี้ลูก แมงมุมลายตัวนั้น
1 2 3
ฉันเห็นนาง ตานักัน
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน อ้าปากร้องตามเองก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดไมค์บรรทัดที่สองนะ
วันหนึ่งมัน
บรรทัดที่สองแล้วนะ วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา บรรทัดที่สองร้องพร้อมตามครูอ้อยเลยพร้อมกันนะ ร้องเสียงดังๆที่บ้านเลยนะแต่ไม่ต้องเปิดไมค์นะบรรทัดที่สอง1 2 3วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา ได้นะได้นะ บรรทัดที่สาม
ได้ครับได้
เล็กฟังครูปะเนี่ย
บรรทัดที่สามแล้วนะ
เนี่ยฟังครูสิลูก
น้องปิดไมค์ก่อนนะคะให้ร้องเองกับที่บ้านก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะ
ลุกเข้ามา
พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือด
คนแห้งเหือดเนี่ยอ่านดูลูกเล็ก
ลับตา มาเริ่มพร้อมกันใหม่บรรทัดที่สามพร้อมครูอ้อยเลย1 2 3พระอาทิตย์ส่องแสงฝน
ปิดไมค์ด้วยนะ
เนี่ย
แห้งเหือดไปลับตา
เหือดไปรับตา
อ้าปากร้องด้วยนะเดี๋ยวครูจะเรียกทีละคนแล้วนะ บรรทัดที่สี่บรรทัดที่สี่ค่ะ มันรีบไปขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
เนี่ยอ่านสิ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะบรรทัดที่สี่อีกรอบพร้อมครูอ้อยเดี๋ยวจะให้ฟังเพลงด้วยเดี๋ยวจะให้ฟังเพลงไป
ได้อยู่ครับ
เล็กไม่เห็นแล้วนะอัน
ด้วย
ครูเล็ก
ดา
บรรทัดที่สี่พร้อมกันใหม่
ปิดไมค์หน่อย หนูได้หมดเลย
อะไรลูกคณิตา
เพื่อนเพื่อนปิดไมค์ด้วย
หนูได้ตอน
บรรทัดที่สี่พร้อมกันใหม่
ปิดไมค์ทุกคนหน่อยค่ะครูปิดไมค์ทุกคนหน่อยค่ะครูหนูไม่ได้ยินอ่ะ
ครูเล็กปิดไมค์หน่อย
ก็ครูอ้อยปิดไปแล้วแล้วมีน้องเปิดกันนะลูกครูอ้อยปิดทุกคนแล้วว่าลูกนะเวลาล้อน้องอย่าเพิ่งเปิดไมค์เดี๋ยวเวลาเรียกทีละคนค่อยเปิดไมค์โอเคนะคะ โอเคนะ กุลนิดไม่ปิดไมค์ให้ครูอ้อยเลยกุลนิดค่ะเดี๋ยวครูอ้อยหักคะแนนแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
เราไม่ทำตามกติกาเราจะเรียนกันไม่ได้นะคะลูกนะ โอเคไหมบรรทัดที่สี่เมื่อกี้ยังไม่ลืมบรรทัดที่สี่พร้อมกันอีกหนึ่งรอบจะให้ฟังเพลงแล้ว
ครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
37ค่ะ พยายามมาให้ตรงเวลานะเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะลูกนะ บรรทัดที่สี่พร้อมกัน1 2 3มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปพร้อมกับเพลง เราจะไปพร้อมกับเพลงแล้วนะ และให้ร้องตามเองไม่ต้องเปิดไมค์นะ
ด้วย
โอเคนะ น้องเห็นที่หน้าจอแล้วใช่ไหมลูก
หนูเคยดูค่ะ
ให้ฟังเพลงร้องตามเองก่อนเลย ได้ยินเพลงไหมคะ
พี่ฟิล์มร้อง หนูเคยดู อย่าเพิ่งปิดสิ
นะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
ได้นะ ให้ร้องตามก่อน
วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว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 
ร้องเพลงไปด้วยร้องเพลง
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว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 
พอได้ไหมร้องเพลงอย่างเดียวอ่ะ ร้องเพลงอย่างเดียวพอได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะทั้งที่คุณ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูอ้อยจะต่อทีละหนึ่งท่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูอ้อยจะต่อให้นักเรียนทีละหนึ่งท่าโอเคไหมเราจะได้ไปเหมือนกันโอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอโคนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คราวนี้ให้ทำทีละท่าก่อนลูกท่าแมงมุมเวลามันไต่ใยแมงมุมขึ้นไป
แล้วก็
นิ้วโป้งมาแบบนี้ครูแบมือมาแบบนี้กัน แบมือมา นิ้วโป้งเอานิ้วโป้งมาแตะกันก่อน ตะแหม
ค่ะ ลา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 
อย่าเพิ่งเปิดไมค์ค่ะ
ลาลา
นี่นะ แล้วก็พลิกข้อมือมาด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไงอีกด้านหนึ่งคว่ำแบบนี้นี่ เราจะไต่แล้วนะเราเตรียมตัวนะ จะอ้าก็ได้แล้วแต่ แต่ของคุณครูอ้อยจะเป็นแบบนี้ ลองสลับพลิกไปมาแบบนี้ก่อนช้าๆปึ๊บ สลับกันขึ้น สลับกันลงบิดมืออย่างเดียวได้ไหม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน ถึงคำว่าทนได้ไหม คำว่าฝนเราก็สมมุติว่ามือเราเนี่ยเป็นน้ำฝนตกลงมา วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่น จากบนหลังคาทำท่าหลังคาสามเหลี่ยมแบบนี้ ได้นะพระอาทิตย์ดวงมันเป็นกลมๆนี่เลยต่อขึ้นไปเลยโค้งๆอย่างนี้ไม่ใช่สลังเฮโยนะ ไม่เอาหัวใจนะคะเราเป็นกลมๆอย่างนี้นะ พระอาทิตย์ส่องแสง ได้ไหม ฝนแห้งเหือดไปรับตารับตาปิดตาแบบนี้กัน แล้วก็รับตา ค่อยๆเอาออกรับตา หันด้านข้างข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หันไว้ข้างๆ ไต่ผนังกำแพงค่ะ มันรีบไต่ขึ้นฝา หันหน้ามาหาครูอ้อย ทำตาลุกวาว วาวแรกจะเป็นวาวเดียว ครั้งที่สองรอบที่สองมันจะเป็นวาววาววาว ได้ไหม รอบนี้ครูอ้อยร้องให้ฟัง โอเคนะ โอเคนะรอบนี้ครูอ้อยร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบทำตามเลยนะ
ได้ค่ะ
ยากไหมอ่ะ
ไม่เห็นยาก
เด็กป .2
ไม่เห็นยากเลยครับ
เก่งอยู่แล้ว
เลยค่ะนิดเดียวเอง
ไม่ยากค่ะ
อ่ะ รอบนี้พร้อมกันครูอ้อย
ไม่ยากครับ
จะช่วยร้องน้องอย่าเพิ่งเปิดไมค์ทำท่าตามครูอ้อยได้เลย อ่ะตั้งท่ารอเลยทำท่าไต่รอเลยท่าไต่รอแล้ว หนึ่งบางคนยังไม่ทำรอเดี๋ยวครูอ้อยจะเรียกแล้วนะ วันนี้ครูอ้อยไม่มีให้เขียนงานนะน้องอย่ามาจับมือสอเขียนนะ อ้าวเร็วยังไม่ไต่เลยธนกฤษ แมงมุมลายตัวนั้น <coughs> ได้ป่ะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แต่พี่เขาทำแบบนี้นะ ทำไม แม่มองจะได้เห็นพี่เขา
นะ
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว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 
ยกตัวไปด้วยยกตัว
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้ง เหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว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 
ยืนทำเลย ยืนทำเลย นักเรียนฟังครูอ้อย ได้ยินครูอ้อยไหมคะ
ค่ะ
ได้ยินค่ะ
รอบนี้ให้นักเรียนทุกคนยืนทั้งหมดเลย
ยิน หนึ่ง
นักเรียนทุกคนตอนนี้รอบนี้ครูอ้อยจะยืนทำด้วยนักเรียนก็ยืนทำพร้อมครูอ้อยจนจบเพลงเลยแล้วเดี๋ยวจะขอดูทีละคน
เลย
เราจะมาเต้นแก้ง่วงกันนะคะเมื่อกี้ใครกินข้าวเยอะจะมาออกกำลังกายกันก่อนโอเคนะ ตอนนี้ใครยังไม่ยืนเดี๋ยวเราจะขอดูก่อนคนแรก นักเรียนทุกคนเตรียมตัวยืนเดี๋ยวเตรียมตัว ยืนเลยยืนเลยแล้วครูอ้อยดูอยู่นะ แอบมีให้คะแนนใครที่ทำท่าเต้นสวยๆด้วยนะ เริ่มนะเริ่มนะเตรียมตัว ขยับตูดเยอะๆเลย
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันห หลังมาทำตาลุกวาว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  แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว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 
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ปรบมือให้ตัวเองด้วยโอ้โหเยี่ยมยอดกระเทียมดองมากเลย โอ้โห
Lazada Mid Month Sale.
ค่ะครูเมื่อกี้หมุน หมุนไปหมดเลย
นักเรียน ให้นัก
โหเหมือน
เหนื่อยไหม
ไม่ ค่ะเหนื่อย
ทำไมคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
แปลกเลย
ไม่เหนื่อยเลยครับ
เดี๋ยวจะขอดูทีละ
แม่นอีก
ไม่เหนื่อยเลย ค่ะ
จะดูทีละคนตอนนี้หรือว่าจะอัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูอ้อยดูเป็นการบ้านดีนะ
วิดีโอ
โอเคครับ
ค่ะ อัดคลิปวิดีโอ
ใจครู
เอาแบบนี้นะ บ้านมา
นี่มา ให้จะเอาเหรอ
อ้อยปิดไมค์แล้วนะไม่เอานะคะไม่เอาไม่พูดแทรกนะ อ่ะคราวนี้ฟังกติกา วันนี้การบ้านของเราไม่ต้องลงแบบฝึกหัด จะให้มาเต้นเพลงแมงมุมอัดคลิปวิดีโอทั้งเพลงเลยนะ เพลงมันจะร้อง3 รอบ4 รอบหนูก็เต้นไปเรื่อยๆเลยโอเคไหมคะ การบ้านวันนี้คือให้ทำอะไร การบ้านวันนี้ทำอะไรนะ
อัดคลิปครับวิดีโอ
โอเคอัดคลิปเพลงอะไรคะ
อัดคลิปครับ
คลิปค่ะ
อะไรคะ
อัดคลิปค่ะ
อัดเพลงอะไรคะ อัดคลิปเต้นเพลงอะไรคะลูก
แมงมุมค่ะแมงมุมค่ะ
โอเค
มุมค่ะ
นักเรียนเปิดจาก
ค่ะ
YouTube เปิดเพลงได้แล้วน้องเต้นอย่างเดียวได้เลย
เคย
แมงมุมค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะลูก
โอเคค่ะ
ใครเข้าใจแล้วว่าวันนี้การบ้านให้อัดคลิปวิดีโอส่งครูอ้อยยกมือขึ้น
อัดคลิปวิดี
การบ้านเราเป็นแค่อัดคลิปวิดีโอยกมือขึ้น โอเค โอเค เดี๋ยวคนที่ไม่ยกมือหักคะแนนอะไรคะลูก
แล้วแต่ครูเลยค่ะ แล้วแต่ครูเลยค่ะ
อ่ะ
ตัวนั้น
แต่ตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้วค่ะ
คนปิดไมค์ก่อนค่ะ
ด้วย
ไมค์ก่อน
น้องปิดไมค์ก่อนค่ะลูกมาเสียงมันแทรกเข้ามานะ วันนี้การบ้านส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะในกลุ่มส่งงานครูอ้อยฟังให้ดีนะ ยังมีนักเรียนบางคนนะคะยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ส่งงานของครูอ้อยวิชานาฏศิลป์นะคะครูอ้อยจะส่งแยกต่างหากในวิชานาฏศิลป์นะลูกจะไม่อยู่ในกลุ่มของนักเรียนป .2 นะใครที่ยังมีส่งในอัลบั้มของนาฏศิลป์ป .2 อยู่เนี่ยให้มาส่งในวิชาเลยในวิชาของครูอ้อยวิชานาฏศิลป์นะคะ โอเคนะ โอเคนะไปเสร็จ
แมงยักษ์ได้เรื่อง
ใครอัดคลิปแล้วส่งมาได้เลยในกลุ่มส่งงานนะคะนาฏศิลป์นะคะ รับทราบ อ๋อรับทราบยังไงยังไงยังไงอย่างนี้เหรอ รอไม่ใช่อย่างนี้เหรอ โอเค วันนี้น่าจะเรียนกันเหนื่อยแล้วใช่ไหมเต้นก็เหนื่อยเรียนก็เยอะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมจะไปพักยังหรือจะเต้นต่อเนี่ย โอ้โห ทำไมนักเรียนเต้นไหวครูอ้อยเต้นไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกแล้วเนี่ย ครูอ้อยแก่แล้วใช่ไหมเนี่ย นะว่าครูอ้อยแก่แล้วครูอ้อยเหนื่อยอ่ะ
ไม่
<laughs> โอเคลูกเดี๋ยววันนี้
ป้ายังสาวอยู่เลย รัก
นะคะเรามาฝึกแค่เพลงเดียวก่อนคือเพลงแมงมุมสัปดาห์หน้าอาจจะมีเพลงใหม่มาให้อีกหนึ่งเพลง โอเคนะ โอเคนะคะ โอเคนะคะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูกแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์นี้แหละวันศุกร์นี้
ไปตัดผมหมอ
ฟังนะวันศุกร์นี้
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
อย่าลืมนะว่าศุกร์นี้เรายังเจอกันอยู่นะ
คุณครู สวัสดีค่ะคุณครูขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเค
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณครูขอบคุณค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะคุณครูไปแล้ว
ู
บู
จ้า
บู บู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู